ยกให้เป็นอีกหนึ่งร้านลับในพัทยาเลยนะพ่อแก เป็นร้านอาหารพื้นบ้านที่ราคาคือถูกมาก และที่สำคัญร้านเนี้ยอยู่ลึกด้วย พิกัดวันนี้ว่าพรือพามาร้านป้าสมัยนาเกลือซอย15นะพ่อแก เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารพื้นบ้านในพัทยาบอกเลยว่าอยู่ลึกและลับมาก แต่บอกเลยร้านเนี้ยคุ้มค่ากับการมาแน่นอน ที่ร้านเขาจะเป็นบรรยากาศร่มรื่นสามารถนั่งได้สองโซน ถูกใจโซนไหนก็สามารถเลือกได้หมดเลย และเนี่ยจะเป็นป้ายเมนูและคอมเมนต์สำหรับวันนี้ซึ่งเราก็สั่งไปเยอะมากแต่ไม่ทันไรเพื่อนก็สั่งมาพักก่อนเลยจ้า และจะบอกอาหารเขาไวมากนะเพราะแกสั่งแป๊บเดียวมาเลย ขอเริ่มด้วยจานแรกจะเป็นไก่ทอดซีอิ๊ว ราคาจานเนี้ย80 บาท คือตัวไก่ทอดมาแบบเนื้อแห้งมากคลุกซอสซีอิ๊วจะมีความเค็มๆหวานๆกำลังดี เป็นเมนูที่โต๊ะใหม่มาต้องสั่งเพราะอร่อยจริง ส่วนจานนี้จะเป็น 3 ชั้นทอดเกลือราคา 150 บาท คือจานนี้ก็ทำดีแบบต้องเบิ้ลนะพวกแก คือจะบอกว่ากินเปล่าๆรสชาติคือเข้มมาก เข้มแบบต้องหาข้าวเปล่ามากินเพิ่มแล้วบอกเลยว่าจานยังไม่พอจริง จานนี้จะเป็นส้มตำปูม้าราคา 50 บาท ส่วนข้าวเปล่าจานละ10 บาทเท่านั้น และถ้วยนี้จะเป็นต้มส้มปลาทูนะพวกแกราคา 90 บาท รสชาติคือเข้มข้นแซ่บนัวถูกใจมาก บอกนะว่าถ้าใครชอบกินแกงส้มปลาทูสุขใจสิ่งนี้แน่นอน และเนี่ยคือราคาที่เรากินทั้งหมดนะพวกแก 440 บาท ส่วนอันเนี้ยจะเป็นเมนูอื่นๆของที่ร้านนะพวกแกราคาคือดีมาก และแวะมาย้ำกันอีกรอบ ร้านครัวป้าสมัยอยู่นาเกลือซอย 15 นะพวกแก เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม แล้วร้านเนี้ยเขาอยู่ทุกอังคารเด้อ ตัวร้านอาจจะเข้ามาลึกหน่อยแต่บอกเลยว่าอร่อยแน่